ในอดีตความเชื่อที่มีหลักฐานอย่างแข็งแรงในกัมพูชาว่าไทยนั้นเป็นผู้ขโมยศิลปะและวัฒนธรรมของพวกเขาไป เรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวางในสังคม ซึ่งเป็นความเชื่อที่ไม่เพียงแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศชาติ แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการก่อกวน และสร้างความขัดแย้งระหว่างประเทศสองประเทศอันมีประวัติความสัมพันธ์ที่ยาวนาน การสร้างตัวตนและความเชื่อนี้เกิดขึ้นผ่านศิลปะและวัฒนธรรม โดยไม่ต้องลงทุนมาก แต่มีผลกระทบที่สำคัญต่อด้านความคิดและการตลาด ซึ่งทำให้เกิดจุดประสงค์ในการสร้างความเป็นชาตินิยม เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดในกัมพูชา ในอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นที่รู้จักกันคือนายฮุนเซน ซึ่งเป็นผู้ปกครองประเทศมายาวนาน แม้ว่าฮุนเซนจะมีความพยายามออกมาสนับสนุนการปกครองของลูกชายอยู่ห่างๆ แต่เป้าหมายสำคัญของเขาก็คือการยังคงครองอำนาจไว้ในมือของตนเอง โดยการส่งต่ออำนาจให้กับลูกชายของเขา นายฮุนมาเนตซึ่งเขามองว่าการปกครองโดยลูกชายจะเป็นทางเลือกที่ดี เพื่อให้การดำเนินงานของเขาเองสามารถเดินไปอย่างราบรื่น และถ้าเป็นไปได้ เขาต้องการเห็นประเทศชาตินั้นเจริญรุ่งเรือง ฮุนเซนได้ถ่ายทอดความคิดและพฤติกรรมของเขาให้กับลูกชาย ซึ่งเขายอมรับและตัดสินใจที่จะตามติดแบบอย่างเต็มรูปแบบ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นความจริง เนื่องจากพฤติกรรมหลายอย่างของมาเนตนั้น มีแนวโน้มที่คล้ายคลึงกับพ่อ เขามุ่งมั่นที่จะดำเนินการตามแนวทางของพ่อทุกอย่าง โดยไม่มีการคำนึงถึงความถูกต้องหรือคุณค่าของการกระทำนั้น ถ้าเขาคิดว่ามันเป็นประโยชน์ส่วนตัวและเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน คือการสนับสนุนนักมวยต่างชาติที่คิดร้ายต่อไทย เช่นนักมวยบราซิลและพม่าพวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างเป็นพิเศษ บางครั้งถึงขั้นที่จะได้รับสัญชาติและเงินรางวัล แม้จะเป็นทรัพย์สินที่ไม่เหมาะสม แต่ก็มีผู้นำที่สนับสนุนพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องแบบนี้ ในอดีตไม่มีผู้นำประเทศใดที่แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างนี้ และในช่วงเวลาล่าสุดนักการเมืองใหม่ของเขมรบางส่วน ได้มีการแสดงความคิดเห็นในการต่อต้านมวยไทย ผ่านทางการสนับสนุนนักมวยระดับตำนานที่ไม่มีความเมตตาและขาดความซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นการใช้ข้อมูลที่ผิดเพื่อสร้างความเชื่อในประชาชน และแสดงให้เห็นถึงพื้นฐานของความคิดที่ชุมชนมีไม่เพียงพอ และพร้อมที่จะเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยไม่สนใจถึงความจริงว่า ข้อมูลที่ได้รับนั้นเป็นความจริงหรือไม่ การนำเสนอข้อมูลผิดๆนี้มักจะเกิดขึ้นในสังคมของเขมร โดยมีบางบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นผู้สนับสนุนและเผยแพร่อย่างกว้างขวาง ซึ่งทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและถูกบิดเบือน โดยมีการเชื่อมโยงกับความคิดและพฤติกรรมของผู้นำของพวกเขาได้โดยตรง ทั้งนี้ผู้นำและประชาชนยังมีพื้นฐานทางความคิดที่คล้ายคลึงกันอยู่แล้ว และมักจะเชื่อถือแบบอ้อมค้อม โดยไม่คิดอะไรมากเกินไป ว่าข้อมูลที่ตนได้รับมานั้นเป็นความจริงหรือไม่ เช่นเดียวกันกับเรื่องราวต่อไปนี้ #หลักฐานชิ้นสำคัญของยูเนสโก อาณาจักรเขมรโบราณมารุกรานอาณาจักรทวารวดีในคริสตวรรษที่ 10-11 ขอย้ำนะครับว่ารุกราน ทำให้การเคลมของคนเขมรโดนหักล้างดังนี้ 1. เขมรเคลมว่าเป็นพี่น้องกับชาวมอญดังนั้นข้อนี้ตัดทิ้งไปได้เลย และข้อที่ 2 แผนที่เขมรที่ลากคลุมประเทศไทยมันคือการรุกรานไม่ใช่เป็นผู้สร้างเมือง ส่วนข้อที่ 3 ศิลปวัฒนธรรมเขมรโบราณในสีเทพ ที่เขมรชอบอ้างในนิทรรศการวัฒนธรรมและอารยธรรม เขมรโบราณเข้ามาหลังเมืองสีเทพเกิดหลายร้อยปี และเมืองสีเทพอาณาจักรทวารวดีถูกรับรองเป็นต้นแบบอารยธรรมในภูมิภาคนี้ และข้อที่ 4 จากหลักฐานของยูเนสโก การเคลมพื้นที่ในประเทศไทยของคนเขมรนั้นถือได้ว่าไม่ถูกต้อง เพราะเขมรโบราณคือผู้รุกรานในระยะเวลาสั้นๆ ในเวลานี้น้อยกว่าอยุธยาปกครองประเทศเขมรเสียอีก ถ้าคิดแบบคนเขมรก็คือแผ่นดินของเขมรก็คือของประเทศไทย ขอขอบคุณเอกสารนี้จากยูเนสโก ครับผมหลังจากนี้เราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันบ้าง ว่าพวกเขานั้นจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า วัฒนธรรมนั้นไม่สามารถถูกขโมยได้ทักษะจะไม่มีวันสูญหายหรือเจือจาง ถ้าหากคุณเองนั้นเป็นเจ้าของมันอย่างแท้จริง และคุณเองก็สามารถส่งต่อและถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นหลังได้ แล้วคนรุ่นหลังก็จะสามารถรักษามันไว้ได้อย่างมั่นคง มันเป็นที่แน่นอนแล้วว่า ไม่มีชาวเขมรคนใดสามารถรักษาสิ่งที่พวกเขาอวดอ้างบนโซเชียลมีเดียได้ และพวกเขาก็ยังคงโพสต์แต่เรื่องไม่เป็นประโยชน์แบบนี้ต่อไป เหตุผลเดียวที่พวกเขาพยายามเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างจากประเทศไทย นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าคนไทยประสบความสำเร็จในการนำเสนอผลงานศิลปะอันล้ำค่า ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย เสื้อผ้าสถาปัตยกรรมการท่องเที่ยวและอื่นๆอีกมากมาย ซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้ทำให้ชาวเขมรนั้นชื่นชอบ และนิยมไทยเป็นอย่างมาก อะไรก็ตามที่ผลิตในประเทศไทยมันจะมีความแตกต่าง ชาวเขมรไม่เคยเข้าใจแนวคิดแบบไทย ทัศนคติ และบุคลิกภาพของคนไทย ทำให้เราโดดเด่นในสายตาของชาวต่างชาติ มันไม่ใช่เรื่องของทรัพยากรและสถานที่ที่สวยงามแต่อย่างใด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชาวเขมรจะไม่มีวันเข้าใจ ชาวเขมรหลายคนขาดการศึกษา พวกเขานั้นเห็นโลกผ่านโซเชียลมีเดียที่พวกเขาหลอกลวงกันเองเท่านั้น ชาวเขมรกลายเป็นเหยื่อของเกมการเมืองอย่างง่ายดาย ทั้งนี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวในการบริหารประเทศ พวกเขาไม่มีความสามารถที่จะวิเคราะห์ ไม่มีความสามารถที่จะคิดต่าง พวกเขาเชื่อทุกอย่างที่พวกเขาได้ยิน และพวกเขาก็เชื่อทุกอย่างเท่าที่พวกเขาอยากจะเชื่อ ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะบรรเทาเบาบางปมด้อยของประเทศนี้ได้ ก็เลยไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้ทั้งหมด จะทำให้พวกเขาตกอยู่ภายใต้เงาแห่งความยากจนไปชั่วนิรันดร์ ความคิดเห็นท่านต่อไป พวกเขาเข้ามาเรียนในไทยเยอะมาก พวกเขาพูดไทยเขียนไทยได้และแฝงตัวอยู่ในโลกโซเชียล และพวกเขาเข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมและพยายามเคลมของเรา แม้กระทั่งแรงงานเขมรที่ทำงานตามร้านอาหารนั้น ก็ได้ความรู้จากการทำอาหารไทยแล้วนำกลับไปทำที่บ้านตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ความเจริญที่แท้จริงคือการมีการศึกษาที่ดีมีคุณภาพ ศิลปวัฒนธรรมจารีตประเพณีความคิดที่ดีมีคุณธรรมความจริงใจ นิสัยต้องคอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สะอาดทั้งกายทั้งใจ ไม่ลืมรากเหง้าที่มาของตัวเอง และต้องสืบสานประเพณีของตัวเองที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษไม่ให้สูญหายไป และความคิดเห็นท่านสุดท้าย เป็นเรื่องจริงที่ประเทศกัมพูชานั้นยังด้อยการพัฒนา และสิ่งเดียวที่คนในประเทศนั้นเก่ง ก็คือการอวยตัวเอง และโชว์ความขี้แพ้ของประเทศตัวเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนกัมพูชานั้นจะเป็นอย่างนี้กันทุกคน ในที่แห่งนี้ก็มีคนกัมพูชาที่เขาสามารถยอมรับความจริงได้ หรือเขารู้ว่าประเทศตัวเองนั้นอาจจะไม่ได้ดีเสมอไป ซึ่งคนกัมพูชาประเภทนี้นั้นก็มีปะปนกับกลุ่มคนชาวกัมพูชาอื่นๆอยู่ แต่คนดีๆในกลุ่มนี้ก็ยังมีน้อยเกินไปสำหรับประเทศชาติของพวกเขา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันยังไงกันบ้างกับคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ